มื้อนี้หนิงสิพามาเฮ็ดทอดมันหัวปลีเด้อค่ะนี่หัวปลีที่หนิงซอยไว้เนาะค่ะพี่น้อง หัวปลีซอยแช่น้ำเกลือเนาะค่ะแช่น้ำเกลือ เอามาปรุงกันเลยค่ะ ไข่ไก่หนึ่งฟอง ใส่ไปเลยค่ะพี่น้อง พริกแกงกะเอาเด้อค่ะถ้าหัวปลีหลายเฮาก็ใส่หลายหัวปลีน้อยเฮาก็ใส่น้อยค่ะพี่น้องกะเอาค่ะ แป้งทอดกรอบค่ะ แป้งทอดกรอบเป็นยี่ห้อใดก็ได้เนาะค่ะ2 ช้อนค่ะพี่น้อง น้ำตาลทรายหน่อยนึงค่ะ ผงนัว น้ำปลาค่ะพี่น้อง เอาก็ บีๆเลยเนาะค่ะคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะพี่น้อง แค่นี้เนาะค่ะพี่น้องเฮาก็ได้หัวปลี ที่จะเตรียมไปทอดแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวเฮาไปทอดกันมาพอกันอีกเทื่อนึงตอนกินผลเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> แค่นี้เฮาก็ไปทอดเนาะค่ะเอาไปลงกระทะทอดทีละหน่อยเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหนิงมาพาแซ่บมาแล้วค่ะมาค่ะพี่น้องมื้อนี้หนิงพามากินข้าวก้อยกุ้ง
ไปกุ้ง
ก้อยกุ้งตำแจ่วกุ้งก็ได้เด้อค่ะพี่น้องก้อยแบบตำนะคะ ตำหน่อยตำละเอียดหน่อยแล้วก็ทอดมันหัวปลี ผักมาเป็นสวนพาอ้ายเพิ่นลุยแต่อาหารอีสานค่ะช่วงนี้เดี๋ยวอีกสัก 2-3 วัน <laughs> จะจัดอาหารไทยให้ บอกเมนูมาเลย ไป
มาครับ
มาเด้อค่ะเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันแซ่บๆมื้อนี้ กินเป็นไหมล่ะพี่
ไปอีสานก่อน
ได้เมียอีสานก็ต้องไปอีสานเหรอ เหนียวติดมือ ของแท้
ของแท้
ผักหนอกค่ะ ใบบัวบก กุ้งฝอยด้วยค่ะเนี่ยบ่แม่นกุ้งใหญ่ หน่อข่าอ่อนต้ม ต้มลืมเปื่อยหมดเลย ตำใส่มะกอกหอมๆค่ะพี่น้อง แซ่บอยู่เด้อล่ะเนาะ
อร่อยอยู่
<laughs> ดอกผักติดปาก มันไม่บักกอกได้นี่
หอมเครื่องเนาะ
หนึ่งคั่ว ข่าตะไคร้แล้วก็พริก ตำใส่ ต้มแล้วก็ไปทำอย่างอื่นเนี่ยน้ำแห้งหมดเลย <laughs> ดีนะเป็นเตาถ่าน ถ้าเป็นเตาแก๊สแล้วเรียบร้อย
วันนี้แม่แม่พี่ๆได้อะไรกินกันเนาะ
หามากินด้วยกันเนาะ หามากินข้าวแซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้อง มันเป็นหลุมอยู่ตรงนี้เยอะนะเนี่ยเนาะ โอ้ยลืมหัวปี
กินกับน้ำพริกกะปิจะอร่อยไหม
อร่อย
กะปิเนาะ ผมชอบ ต้องลองเนาะ
ใช่ เคยทำนะมีพี่ๆแม่ๆเขามาเม้นว่าชอบเหมือนกันนะ
อืม
มันอร่อยอ่ะ
แต่เราจะกินกับอะไรที่มันเข้ากันเนี่ย เดี๋ยวต้องลองนะแม่
ทอดกินเล่นก็อร่อย เพราะว่ามันมีเครื่องพริกแกงแล้วไง มันอร่อยแล้ว จกแต่เขาเด้อ
อืม
<laughs> ใครอื่นขึ้นว่ามันอึ้งเนาะค่ะ กินกับหมากระถินอ่อนยิ่งเข้ากันเลย
ยกดื่มแบบบ้านๆนะ
ไปเนาะแซ่บนะคะพี่น้องมื้อนี้นี่ก็ได้เป็นก้อยกุ้งเนาะค่ะหรือว่าตำแจ่วกุ้งใส่หมากกอกเป็นกุ้งน้อยได้ค่ะพี่น้องกุ้งฝอยโดนๆสิเห็นเทื่อนึงปีนี้ไม่ค่อยมี กับผ้าอ้ายเพิ่นกินน้ำเด็กคือเก่าเคยอีสานก็ต้องไปกับเราได้ <laughs> แต่ต้มอึ่งตัวบักใหญ่ก็ยังกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะนี่ก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้นิ้งได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ